พุทธะ เราจะเป็นอิสระจากมันได้ยังไง
เราต้องปลุกสติขึ้นมาถึงจะได้รับ อิสรภาพ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเจ้า ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือความสุข จงตั้งมั่นอยู่บนทางสายกลาง บนเส้นทางนี้ ความทุกข์จะมลายหายไป และเจ้าจะพบความจริงอันสูงสุด และเมื่อ สติของเจ้าได้ตื่นแล้ว เจ้าก็จะรู้ว่าการเกิด และการตาย การอยู่ร่วมกัน และพลัดพราก เป็นสิ่งเดียวกัน